สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็หายหน้าหายตาไปค่อนข้างนานเลยทีเดียว ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ไม่ได้มีเวลามาพูดคุย มาทำคลิปที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง แล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเช่นกันสำหรับเรื่องของการคิดเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ สูตรแคลร์ ไปถึงไหนแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง และก็ที่สำคัญ มีผลกระทบกับสถานการณ์การเมืองณปัจจุบันหรือไม่อย่างไร ขอทำการอัปเดตแบบนี้กันนะครับสำหรับสูตรคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ ก่อนหน้านั้นที่เป็นการสื่อสารนะครับ ไม่ว่าบอร์ดประกันสังคมเอง ไม่ว่าทางสำนักงานประกันสังคมเองก็ตาม ได้มีการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง และจนสุดท้ายจนในที่สุดนะครับ ก็มีการสื่อสารว่าจะจัดทำให้ผู้ประกันตนได้ทำการประชาพิจารณ์ หรือสำรวจความคิดเห็นกับผู้ประกันตน ซึ่งล่าสุดปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการทำประชาพิจารณ์แต่อย่างใด ซึ่งก่อนหน้านั้นบอร์ดประกันสังคมเอง ประกันสังคมเองก็ได้มีการสื่อสาร ชี้แจงว่าจะมีการทำประชาพิจารณ์ภายในเดือนมิถุนายน ก็คือเดือนนี้นั่นเอง แต่ล่าสุดเรื่องของการทำประชาพิจารณ์เลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าจะมีการทำประชาพิจารณ์หรือสำรวจนะครับ กับผู้ประกันตนเมื่อไหร่อย่างไร แต่ล่าสุดแน่นอนนะครับ เลื่อนการทำประชาพิจารณ์ไปก่อน ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการชี้แจงว่าสูตรแคลร์สูตรใหม่นี้นะครับ สูตรนี้ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับความยุติธรรม เพราะว่าเงินบำนาญชราภาพจะเพิ่มขึ้น แต่ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ก็มีหลายคนไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วก็จะมาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองการเมืองหรือไม่อย่างไร แน่นอนนะครับ หากมีการยุบสภา หรือมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ปัจจุบันจะมีผลต่อการนะครับคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่หรือไม่ ตามคาดการณ์นะครับ อาจจะไม่มีผล เพราะว่าบอร์ดประกันสังคมยังอยู่ บอร์ดประกันสังคมยังไม่หมดวาระ แล้วก็ที่สำคัญ แน่นอนครับ ก่อนที่บอร์ดประกันสังคมจะหมดวาระครบ 2 ปีนะครับ สิ้นสุดเดือนธันวาคมนี้ ก็คาดว่าน่าจะขับเคลื่อนเรื่องของสูตรแคร์การคิดคำนวณ เงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่นี้ ก็น่าจะเป็นคำตอบสำหรับใครหลายคนที่ถามกันเข้ามา เรื่องสูตรแคร์อัปเดตล่าสุดนะครับ ยังไม่มีการทำประชาพิจารณ์แต่อย่างใด แล้วก็เลื่อนการทำประชาพิจารณ์ออกไปโดยไม่มีกำหนด แล้วที่สำคัญนะครับ แน่นอนครับ จะยังคงเดินหน้าต่อ จะยังคงเดินหน้าต่อ แต่ต้องรออีกนิด ต้องรอทำประชาพิจารณ์ตามกระบวนการกฎหมาย ตามกระบวนการกฎหมาย เป็นการอัปเดตคืบหน้าล่าสุดสำหรับคำถามของใครหลาย ๆ คนที่ถามกันเข้ามา หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นสาระประโยชน์สำหรับเป็นคำตอบให้กับคำถามที่ถามกันเข้ามา หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าถ้าท่านกดติดตามไว้ ท่านจะได้รับชมคลิปย้อนหลังทั้งหมด แล้วก็คลิปในอนาคต อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ